ตัวนี้เป็น TAG Heuer ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม สามสิบหก มิล ตัวเรือนจะเป็นด้านค่ะ ขีดเงาที่ด้านข้าง เม็ดมะยมจะมีปั๊มเป็นตาโลโก้ เรือนนี้เป็น สาม เข็มระบบถ่านมีวันที่ หน้าปัดด้านในจะเป็นสีดำค่ะ ตัวหลักจะได้เป็นหลักขีดพรายน้ำ ตัวขอบ bezel จะเป็นขอบด้านนะคะ ขีดเงา ตัวหนังสืออยู่ครบทุกตำแหน่ง ตัวสายจะเป็นด้านขีดเงาเช่นเดียวกันค่ะ ตัวล็อกด้านหลังใช้งานสะดวกนะคะ จะเป็นแบบบีบมีปั๊มลึกคำว่า TAG Heuer เรือนนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท มีกล่อง TAG ให้ค่ะ สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ หก เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ